ตั๊ก กรกนก จากเด็กเก็บขยะสู้ชีวิตจนรวย ช่วยคนทุกข์ยาก จากชีวิตติดลบในอดีต แต่ใจคนมันสู้ไม่ถอย เอาความยากลำบากเป็นแรงผลักดันในการสร้างความสำเร็จ จากที่เข้ามาสู้ชีวิตในกรุงเทพกว่า 10 ปี วันนี้เจ๊ตั๊ก กรกนก กลายเป็นคนดังที่ปลุกพลังและสร้างแรงบันดาลใจ จากความสำเร็จที่เธอสร้างขึ้น โดยเจ้าตัวได้โพสต์บอกว่า 10 ปีกับการมาสู้ชีวิตในเมืองหลวง เกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง ทำตัวเองให้คู่ควรความสำเร็จ ปีหน้าย้ายเข้าบ้านใหม่หลังที่ 4 ในกรุงเทพ เด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ดิ้นรนทำงานส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาโท ตอนอายุ 26 ปี ใช้ชีวิตในเมืองหลวงมา 10 กว่าปี เคยตั้งคำถามในโชคชะตาตัวเองว่าทำไมเราไม่มีพ่อเหมือนคนอื่น มันคือจุดเริ่มต้นของการสู้ชีวิตจริงๆ ที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงแม่ ยาย หลานอีก2 คน เลี้ยงลูกน้องร้านเพชร ร้านทอง บริษัทอีก 20 กว่าชีวิต ที่เขาเข้ามาพึ่งพาเรา มีรายได้ มีกิน มีใช้ทุกวันนี้อยู่เพื่อคนอื่น ทำเพื่อทุกคน ถึงจุดอิ่มตัวแล้วจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ .info ขอบคุณค่ะ